สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไป Lounge ที่บินภายในประเทศกันค่ะ ภายในประเทศก็มีหลาย Lounge เหมือนกันนะคะ แต่เราจะมารีวิวเฉพาะที่ใช้สิทธิ์ Priority Pass เข้าได้นะคะ Miracle ที่ผ่าน Lounge แรกเลยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ Priority Pass เข้าได้ แต่วันนี้จะพามา Lounge ที่เปิดใหม่นะคะ เมื่อประมาณปีหรือ สอง ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ที่ The Coral ค่ะ เข้าไปก็ยื่น Priority Pass กับ Boarding Pass ให้พนักงานได้เลยนะคะ ชมเครื่องชงกาแฟก่อนเลยของชอบ บรรยากาศภายในเราก็ feel นั่งคาเฟ่เบาๆเหมือนกันนะเนี่ย ที่นั่งเยอะมากค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ ค็อกเทลดีงามมากแอบกระซิบ ขอแอบบอกเลยค่ะว่าช่วงเปิด Lounge แรกๆเนี่ยมีบัตเตอร์เบียร์ด้วยไม่ต้องไปแอบติดหนวดไกลถึงญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เสียดายมากแต่ค็อกเทลอื่นๆก็ดีงามค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ขนมปังอาหารต่างๆ อันนี้เป็นสปาเกตตี้กับแกงจืด สปาเกตตี้กับแกงจืดยังไงก่อน แล้วก็เป็นข้าวผัดไข่เจียว ไส้กรอก แฮม ผัดผัก กุ้งแน่นๆ จุดที่ชอบใจที่สุดคือเครื่องกดกาแฟทำกาแฟเย็นเองได้ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่มีบัตร Priority Pass นะคะ สามารถจ่ายเงินเพื่อเข้ามาได้นะคะ น่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าบาทค่ะ จบการรีวิวก็คือเราชอบ Lounge นี้ที่สุดแต่จำเป็นต้องเปลี่ยน Lounge มาการบินไทยเพราะอะไรรู้ไหมคะ Lounge เมื่อกี้ไม่มีห้องน้ำค่ะ แต่การบินไทยมีห้องน้ำแหละ ก็คือ Priority Pass ก็สามารถเข้า Lounge ของการบินไทยได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของการบินไทยนั้นก็จะเป็นอาหารตามปกตินะคะ เป็นสลัดมีน้ำต่างๆ มีไอศครีม ตอนเช้าก็จะมีอันนี้เครื่องชงกาแฟนะคะ ตอนเช้าก็จะมีพวกข้าวต้ม มีขนมปัง พาย พายก็ขึ้นชื่ออร่อยมาก ก็เป็น breakfast ต่างๆ ไส้กรอก มักกะโรนี ไข่ดาว ไข่เจียว เอ้ย ไข่อะไรเมื่อกี้ไข่ดาว โจ๊ก นี่ก็ขนมปังต่างๆ ขนมปัง ขนมปังอะไรก่อน ไม่อยากจะบอกค่ะ กลัวจะขำกัน จุดเด่นคือมีห้องน้ำในตัวค่ะ เขินจังเลยค่ะคุณขา จริงๆแล้วปาท่องโก๋ค่ะ จุดเด่นของการบินไทยค่ะ จริงๆของบางกอกแอร์เวย์ก็มีห้องน้ำนะคะ แต่เข้าไม่ได้ค่ะ ต้องบินบางกอกแอร์เวย์เท่านั้นถึงจะเข้า Lounge ได้ ก็คือถ้าจิบกาแฟต่างๆ จบคลิปสำหรับ Lounge บินภายในประเทศแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ